APEX Medical Center ผู้เชี่ยวชาญด้านการยกกระชับปรับรูปหน้านะคะและเลเซอร์ขนอันดับหนึ่งของประเทศ จัดงานฉลองความสำเร็จในการก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบ อย่างยิ่งใหญ่ โดยการเปิดสาขาที่ สี่สิบแปด นะคะณศูนย์การค้า Central Westville ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา นำโดยแพทย์หญิงนันทภัทรนะคะผู้บุกเบิกการใช้สารลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยคนแรกของประเทศไทย และยังเป็นคนแรกของ Southeast Asia นะคะ พร้อมเปิดเผยถึงแผนการตลาดเตรียมเดินหน้าขยายสาขาให้ครบ ห้าสิบ สาขาทั่วประเทศไทย ให้ได้ทราบกันอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ปัจจุบันเนี้ยค่ะ คนให้ความสำคัญกับการดูแลอย่างที่เรียกว่า prevention ก็คือการป้องกันก่อน ก่อนที่จะเกิดโรคอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ความเข้าใจหลังเนี้ยทำให้คนเริ่มตระหนักมากขึ้นหันมาดูแลตัวเอง เขาจะเริ่มปฏิบัติตัวว่าตัวเองจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ปรับไลฟ์สไตล์อย่างไร อาหารการกินโภชนาการที่ถูกต้องควรทานอย่างไรบ้าง การควบคุมน้ำหนักให้เหมาะสม การนอนให้เพียงพอ นอนมีคุณภาพทำอย่างไร การขับถ่ายอย่างไร แล้วก็แสดงออกมาสู่ภายนอกค่ะ เอ่อ การที่เราดูแลภายในดีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะส่งผลต่อภายนอก ภายนอกเนี่ยค่ะ บางท่านอาจจะอยากได้ความมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผิวหน้าก็ตาม ผมก็ตาม รูปร่างก็ตามค่ะ สามารถก็สิ่งเหล่านี้ค่ะ เวลาเราผนวกรวมกันแล้วค่ะ เรียกว่าเป็นการดูแลแบบองค์รวมค่ะ ก็สามารถเข้ามาดูแลกันได้ค่ะ ก็ Apex เราก็มีทีมแพทย์ที่ผู้เชี่ยวชาญที่สามารถให้คำปรึกษาในเรื่องนี้ได้ค่ะ ก็จริงๆ อย่างที่บอกก็คือหมอคิดว่ามาจากความที่มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้น สื่อต่างๆ เริ่มเห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพมากขึ้น แล้วก็เห็นได้ชัดค่ะจากการระบาดของช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ที่อย่างที่บอกคือเราเริ่มที่จะรู้ รู้จัก รู้จักป้องกันตนเองอย่างไร เริ่มง่ายๆจากการที่เราจะต้องดูแลตัวเองอย่างไร เพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นหวัด อ่า อันนี้ก็จะเป็นสิ่งชัดๆเลยที่คนจะเริ่มตระหนักในเรื่องนี้มากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ หมอเริ่มเห็นแล้วว่าเวลาคนไข้เข้ามาปรึกษากับเราเนี่ยค่ะ คนไข้จะเริ่มมีคำถามที่ รู้สึกได้ว่าเขาต้องการที่จะป้องกันตนเองก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราก็เอ่อ สามารถที่จะช่วย ช่วยคนไข้ในเรื่องเหล่านี้ได้ค่ะ เรามี เรามี เอ่อ นวัตกรรมหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง เอ่อ ศีรษะจรดปลายเท้าภายในสู่ภายนอก เรามีดูแลในเรื่องนี้ให้หมดค่ะ การตลาด โอเค ก็ลูกค้ากลุ่มไหนจริงๆก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้ค่ะ คนเริ่มให้ความสนใจ สนใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ วัยที่เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นประมาณ สามสิบ ต้นๆ เขาก็จะเริ่มเห็นความสำคัญของการดูแล เพราะ เพราะเขาเชื่อว่าการดูแลเร็วเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากกว่า ทำให้ถึงเวลาที่เขาอายุเยอะขึ้นเนี่ยเขาจะดูแลได้ง่ายขึ้น ส่วนในวัยทำงานเนี่ยค่ะ เขาจะเริ่มเห็นความสำคัญเนื่องจากว่าไลฟ์สไตล์เขาเนี่ยการทำงานที่เครียดสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเนี่ยมีผลต่อปัญหาสุขภาพมากมายค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ ก็อย่างที่บอกคือในวัยที่สูงอายุมากขึ้น คนในวัยชราปัจจุบันนี้เรามีมากขึ้นค่ะ เขาก็อยาก อยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีณวัยชรา เราอยากจะมี เราหลาย ๆ คนทุกคนตรงนี้แหละค่ะ ก็อยากจะมีบั้นปลายชีวิตที่ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันเนี้ยคนหลาย ๆ กลุ่มอย่างที่หมอพูดไปอะค่ะ เขาก็จะเริ่มให้ความสำคัญแล้วก็หันมาสนใจในเรื่องของ wellness มากขึ้นค่ะ
จริงๆแล้วต้องต้องบอกก่อนครับว่า เอเปก เนี่ยของเราเนี่ยตอนนี้เราคือฉลองครบรอบ สามสิบ ปีเนาะแล้วก็สาขาที่ Westville Central Westville เนี่ยถือเป็นสาขาที่ สี่สิบแปด แล้ว ซึ่งภายในปีนี้นะครับคือจริงๆเรามีการตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะฉลองให้ครบ ห้าสิบ สาขานะครับกับ สามสิบ ปี ซึ่งทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะทำให้เป็นตาม passion ที่ตั้งเอาไว้อยู่นะครับสำหรับในเรื่องของการให้บริการต่างๆ เอเปก ของเราเนี่ยก็คือมีจุดเด่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยกกระชับเอง ซึ่งอาจารย์นันเองเนี่ยก็เป็นผู้ริเริ่มการนำสารลดเลือนริ้วรอยเข้ามาใช้เป็นคนแรกของประเทศไทยด้วย แล้วก็เป็นของ Southeast Asia ด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ได้รับรางวัลมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเลยค่อนข้างที่จะมั่นใจในเรื่องของศักยภาพบุคลากร เจ้าหน้าที่ทีมงานต่างๆ ว่าเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้ที่สามารถที่จะให้คำแนะนำกับคนไข้ได้ ส่วนในเรื่องของสาขาในการให้บริการแน่นอนครับว่าอย่างที่เรียนแจ้งไปว่าเรามีการขยายสาขาเพื่อให้ครอบคลุมต่อการให้บริการของพื้นที่ประชาชนในจุดต่างๆ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเนาะจริงๆต้องบอกก่อนว่าเรามีทุกๆ category ของความงามเลย ตั้งแต่ wellness เอง aesthetic เอง plastic surgery เอง หรือแม้กระทั่งในส่วนของ hair จริงๆแล้วทันตกรรมเราก็มีด้วยซ้ำ คือจริงๆเรามีแค่ครบทุกๆ category เลย ส่วนกลุ่มลูกค้าแน่นอนครับว่าเรามีลูกค้าทั้งคนไทยและคนต่างชาติ ในส่วนของต่างชาติเนี่ยถ้าแบ่งแยกออกไปอีกเราก็จะมีทั้งกลุ่มลูกค้าคนจีน กลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้าอาหรับ ลูกค้าตะวันออกกลางนะครับ เราก็มีไม่ว่าจะตามสาขาต่างๆอะไรเงี้ยครับ ก็มีลูกค้านอกเหนือจากลูกค้าแล้วเราก็มีเจ้าหน้าที่ที่สามารถสื่อสารภาษานั้นๆให้กับลูกค้าได้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าใจตรงกันในเรื่องของการสื่อสารนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดมุ่งหมายต่อไปนะครับ แน่นอนก็คือการสื่อสารกับลูกค้าทั้งคนไทยให้มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของอายุต่างๆ รวมถึงลูกค้าต่างชาติที่เข้ามารับบริการมากขึ้น เพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราเห็นข้อมูลนะครับ ลูกค้าจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจในเรื่องของ wellness ค่อนข้างมาก ในขณะเดียวกันลูกค้าตะวันออกกลางเองก็เข้ามารับบริการมากเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เรายังคงให้ความสำคัญที่จะประชาสัมพันธ์และสื่อสารออกไป
ใช่ค่ะ เอเปก คือจะมีจุดเด่นเลยเรื่องเทคโนโลยี ถ้าเกิดว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาคือทาง เอเปก จะมีที่แรกเลยที่จะที่จะรองรับลูกค้าได้ในทุกๆกลุ่มอะค่ะ แล้วก็แล้วก็สิ่งสำคัญคือบริษัทเราอะจะมีการพัฒนาแพทย์ พัฒนาบุคลากรตลอดเวลาค่ะ เพื่อที่จะรองรับลูกค้าให้กับทุกกลุ่ม แล้วก็ทุกความต้องการของลูกค้าจริงๆค่ะ ใช่ค่ะ มีการอัปเดต มีการ train มีการ training ตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่าตัว Product ใหม่ๆเข้ามาทาง เอเปก จะมีทุกตัวให้บริการลูกค้าเลยค่ะ จริงๆ Central Westville เป็นสาขาที่เรามีอยู่แล้วก็คืออยู่ที่คริสตัลราชพฤกษ์แล้วก็พอเซ็นทรัลมาเปิดปุ๊บเราก็ขยายสาขาเพิ่มไม่ได้ปิดนะคะ แต่ว่าขยายเพิ่มอีกสาขาหนึ่งเพราะว่า feedback ลูกค้ากลุ่มฝั่งราชพฤกษ์เนี่ยค่อนข้างดีมากๆ potential สูงค่ะ
ค่ะก็ Apex Medical Center นะคะสาขานี้ค่ะเป็นที่ Central Westville นะคะเป็นสาขาที่รวมนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยไว้หลากหลายนะคะเรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สามารถเข้ามาดูแลทุกๆท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์เลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อภายในสู่ภายนอกศีรษะจรดปลายเท้าเรามีบริการค่ะสามารถเข้ามาปรึกษากันได้ค่ะ
สำหรับ APEX Clinic นะคะสาขา Central Westville ถือเป็นสาขาที่เน้นในการให้บริการในกลุ่มของ Wellness แล้วก็ Anti-Aging นะคะ ซึ่งในปัจจุบันถือเป็นนวัตกรรมที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก โดยผู้ที่สนใจนะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Apex Wellness นะคะศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัยครบวงจร รวมไปถึงช่องทางออนไลน์นะคะอย่าง Facebook แล้วก็ ไลน์ แอดได้เลยนะคะ